สวัสดีครับ พบกับรู้ไว้ก่อนเที่ยวใต้หวันนะ ตอนนี้นะครับจะมาพูดถึงแผนที่ฟรีนะครับ แผนที่ที่เขามีแจกตามสถานีรถไฟฟ้า taipei Main Station นะครับ เราไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ เป็นแผนที่ที่มีประโยชน์มากนะครับ เราไปดูก่อนนะครับว่าจุดที่เอาแผนที่อยู่ตรงไหนดูตามคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเข้าไปอยู่ตรงกลาง taipei Main Station นะครับ มันจะอยู่ตรงแถวๆที่ขายตั๋วนะครับ ตามคลิปนี้คือจะอยู่ตรงริมริมซ้ายนะครับ มันชื่อว่าไอ้ท่อนหน้าผมอ่านไม่ออกแต่ท่อนหลังก็คือ Information Center นะครับ เมื่อมาถึง Information นะครับ มันก็จะมีใบปลิวเอกสารที่ที่น่าสนใจนะครับเขาแจกฟรีให้ แต่แผนที่นี่ผมค่อยๆไล่ไปทีละอันนะครับ แผนที่ใต้หวัน Tourist Map นะครับ ชื่อแผนที่มันนะครับ ตอนที่เราไปขอ Information มันจะไม่วางไว้ตรงหน้านะครับ มันเขาจะเก็บไว้ข้างใน เราต้องไปขอพนักงานเขานะครับ เขาถึงจะให้ ส่วนผมเวลาผมไปผมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ I want แล้วก็ใต้หวัน Tourist Map เขาก็ยื่นอันนี้มาให้นะครับ แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น map เป็น map แผนที่ของใต้หวันแต่เป็นแบบสากลไม่มีไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นแผนที่แผนที่ก็คือแผนที่ตำแหน่งต่างๆนั่นแหละครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราจะท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เหมาะเหมาะสุดที่เราจะต้องการนะครับ แต่เนื้อหาของแผนที่นี่ดีมากนะครับ ถ้าด้านหน้าจะเป็นแผนที่ในตัวเมืองของ taipei main นะครับ มีแผนที่รถไฟฟ้าตรงมุม แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เป็น tourist คือเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวครับที่น่าสนใจเขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับ แล้วส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแผนที่รวมทั้งประเทศนะครับ จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่เขาทำรูปเป็นการ์ตูนให้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็รู้ว่าตำแหน่งไหนนะครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจสุดนะครับ ส่วนแผนที่นี่นะครับ คือแผนที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ แผนนี้ก็เป็นแผนที่ที่ก็ถือว่าดีนะครับ บอกตำแหน่งของสถานีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จุดที่สถานีไหนมีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนเขาก็บอกนะครับ มันก็เป็น mark mark ไว้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ แผนที่นี้ก็ขอไม่ยากนะครับ ไม่ต้องขอครับ เขาแจกตามทุกเกือบทุกสถานีนะครับ Information ก็มีนะครับ เขาวางตรงหน้าแล้วก็หยิบมาได้เลยนะครับ แผนที่อันสุดท้ายนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นแผนที่ เอ็ม อาร์ ที นั่นแหละครับ แต่เป็นขนาดเล็ก เอาพกพกง่ายสะดวกนะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เวลาไปไหนมันจะเปิดง่ายมากนะครับ มันก็ยังดีกว่ามือถือนะครับ ป้องกันเผื่อมือถือเราแบตหมดอย่างเงี้ยมันก็ยังช่วยได้นะครับ มีแผนที่ก็อุ่นใจไปอีกส่วนหนึ่ง การขอก็อยู่ที่ information นะครับ แต่บางสถานีก็ไม่มีสถานีก็มีนะครับ taipei main ไม่มีแน่นอนครับ ผมลองขอแล้ว ไปอีกสถานีหนึ่งครับ สีแดงสีเหลืองมันก็ มีเกือบทุกสถานีแต่จะมีบางสถานีเท่านั้นแหละครับ ที่คนเยอะๆเขาจะไม่เขาจะไม่มีนะครับ เวลาไปขอก็ ก็บอกว่า mini map นะครับ หรือไม่ก็แคปรูปผมแล้วก็เอาไปโชว์ให้พนักงานเขาก็จะเอาให้เรานะครับ ท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานได้ที่ Facebook Fanpage Structure สิบสาม นะครับ และช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตรงมุมขวาเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าคุณต้องการให้ผมรีวิวเรื่องไหนในใต้หวัน เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ หากผมทำได้ผมจะจัดให้คุณเลยนะครับ ขอบคุณครับ